สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้เราก็เข้าป่ามาหาเห็ดค่ะทุกคน มาหาเห็ดจริงๆแล้วนะคะ ถึงเดี๋ยวนี้ เอ้ย ตอนนี้เรามาหาเห็ดจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็นี่เห็ดแรกเลยที่พี่เจอค่ะทุกคน เป็นฝูงหนึ่งเลยค่ะ FC เนี่ยเห็ดกำลังขึ้นนี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่จะพาดูนะคะ นี่ นี่กำลังงามๆเลยค่ะนี่ เห็นไหม FC นี่มันเป็นเห็ดอะไรคะแบบนี้เขากินไหมนี่ มันคล้ายกับร่มค่ะ เนี่ยกอใหญ่มากเลยค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะให้ดูต้นหนึ่งนะคะ FC นี่ นี่แบบนี้ค่ะ กินได้ไหมนี่ นี่ค่ะเขาเรียกว่าเห็ดอะไรคะนี่ นี่ FC นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่เอาดูแค่อันเดียวเนาะ แต่ว่าไม่เห็นมีรอยทากกินเลยอะ่ะ นี่ค่ะเป็นฝูงเลยอะ่ะ นี่ แต่ขามันใหญ่มากค่ะ นี่ ขาใหญ่มากนะ FC ถ้า FC ที่อยู่เมืองนอกนะคะ ที่ท่านเก็บเห็ดบ่อยๆนะคะ คุณแก้วนะคะ คุณแก้ว ถ้าคุณแก้วเข้ามาดูคลิปของยาย Wanapa Danmark นะคะ คุณแก้วช่วยบอกพี่หน่อยว่ามันเป็นเห็ดอะไรคะนี่ พี่หงายออกมาอันหนึ่งค่ะทุกคน นี่ค่ะ คุณแก้ว พี่หงายมาอันหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้ค่ะ กินได้หรือเปล่าบ้านคุณอะ เนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดอะไรคะนี่ ขาใหญ่มากเลยนี่ เห็นไหม นี่มันใช่เห็ดอันนั้นไหมที่เขากินกันอะ มันมีชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ เป็นฝูงเลยค่ะนี่ เห็นไหม นี่รู้สึกจะขึ้นตรงนี้เป็นฝูงเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ต้นอ่อนก็กำลังขึ้นค่ะ แต่ว่าเห็นมีไอ้ตัวทากกินหรือว่าอะไรไม่รู้มาเลียอยู่ แค่อันเดียวนี่ นอกนั้นไม่มีอะไร ไม่มีไอ้รอยกินค่ะนี่ นี่เห็ดอะไรไม่รู้ นี่ เห็นไหม นี่
เยอะเลยนะ เออขาใหญ่
นี่ ใช่ ขาใหญ่ๆ มันเหมือนกับเห็ดที่เคยเห็นเขาเก็บน่ะ แต่ว่ามันเพิ่งขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยพี่ มันเพิ่งขึ้นนะเนี่ย เห็ดชนิดนี้มันเพิ่งขึ้นค่ะ FC นี่ ถ้าใครได้เคยเก็บหรือว่าเคยกินเนาะ หรือว่ารู้ว่ามันชื่ออะไรนะ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ นี่เพราะเราก็เป็นไอ้มือใหม่นะ ที่จะมาหาเห็ดนะนี่ ที่พี่หงายออกมาอันหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ นี่มันก็น่าจะกินไม่ได้หรอกเนาะ นี่ดู
ว่ามันเหมือนจะกินได้นะ สีสัน
ใช่ สวยงามมาก แต่สีสันมันไม่ ถ้ามันกินได้ทำไมพวกไอ้นี่มันไม่กินล่ะ พวกไอ้ตัวทากอะ ตัวทากไม่เห็นกินเลยเนาะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย